Hello YouTube สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็มีข่าวสารมารายงานให้ เพื่อนๆได้รับฟังกันอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับ ทางรถไฟหรือรถไฟลาวจีนนะครับผม ก็คือ รถไฟลาวจีนได้ สำเร็จ แล้วนะครับผมสร้างสำเร็จแล้วนะครับผม ถ้าหากเปิดประเทศเมื่อไหร่ก็ จะไปไหนก็ได้นะครับ <laughs> ภายในประเทศลาวและก็ลาวจีนนะครับผมเนาะ เวลาโดยสารก็เริ่มแต่แปดโมงเช้าหา ยี่สิบเอ็ดนะครับนาฬิกานะครับยี่สิบเอ็ดนาฬิการาคา ส่วนราคาตั๋วสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน กีบนะครับผม ภายในประเทศนะครับ ซึ่งออกจากนครหลวงเวียงจันทร์ ถึงวังเวียงใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ ไป ถึงหลวงพระบางใช้เวลาสองชั่วโมงสามสิบนาทีนะครับ ก็แขวงอุดมไซ สามชั่วโมงสามสิบนาที แล้วก็ ไปถึงแขวงหลวงน้ำทาใช้เวลาสี่ชั่วโมงสามสิบนาทีนะครับผม ก็มีข้อมูลแค่นี้นะครับที่จะมารายงานเนาะ ก็ที่เหลือก็รอให้โควิดมันซาแล้วก็เปิดประเทศ ซึ่ง คนลาวจะได้ออกเดินทางได้ใช้รถไฟความเร็วสูงเป็นรอบปฐมฤกษ์กันแล้วนะครับผม ติดอยู่อย่างเดียวก็คือสถานการณ์โควิดที่มัน ยังรุนแรงอยู่ไม่มีทางสงบลงไปง่ายๆนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้คลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้แหละครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ